ขาวเดินเบี้ยหน้าคิงขึ้นไปแบบนี้นะครับ ดำก็เดินเบี้ยหน้าคิงมาชนแบบนี้เช่นกันนะ จากนั้นขาวก็เดิน knight ขึ้นไปโจมตีเบี้ยดำของคู่ต่อสู้ ถ้าดำเดิน knight ขึ้นมาป้องกันแบบนี้ ให้เราเดินบิชอปขึ้นไปเป็น Italian Game แบบนี้นะครับ จากนั้นถ้าดำเดินเบี้ยอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเสริมกองกำลังแล้วเนี่ย ให้เราโดด knight อีกตัวหนึ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ ผู้เล่นฝ่ายดำส่วนหนึ่งจะเดินบิชอปมา pin knight และ queen ของเรานะ ให้เราเดินเบี้ยริมขึ้นไปไล่บิชอปของเขานะ ทางที่ดีที่สุดของฝ่ายดำนะครับ ก็คือเอาบิชอปกิน knight เรา แต่ผู้เล่นฝ่ายดำส่วนใหญ่จะ pin knight และ queen เราต่อ โดยการถอยบิชอปไปข้างกระดานหนึ่งช่องแบบนี้นะครับ ให้เราเดิน knight ขึ้นไปกินเบี้ยแบบนี้ sacrifice the queen แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีอยู่หลายท่อนแยกนะ แต่เรามาดูท่อนแยกที่ถ้าดำโลภมากเอาบิชอปกิน queen เราแบบนี้ดำติดกับดักแล้วนะครับ ให้เราเดินบิชอปขึ้นไปกินเบี้ยเช็คคิงดำของคู่ต่อสู้ คิงดำสามารถหนีไปได้แค่ช่องเดียวคือหนีขึ้นไปด้านหน้าตรงๆแบบนี้ จากนั้นขาวก็เดิน knight อีกตัวหนึ่งขึ้นไป checkmate จะทำให้ดำแพ้โดนรุกจนไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูท่อนแยกอื่นนะ แต่ก่อนที่เราจะมาดูท่อนแยกอื่นเนี่ย เรามาดูอีก point หนึ่งที่มีความสำคัญมากกว่าก่อน นั่นก็คือทำไมเราต้องเดินเบี้ยริมขึ้นไปไล่บิชอปเขาให้บิชอปดำไปอยู่ข้างกระดานทำไมเราไม่เอา knight ไปกินเบี้ยเขาเลย เพราะถ้าเราเอา knight ไปกินเบี้ยเขาเลยแบบนี้ ถ้าดำรู้ทันและไม่เอาบิชอปมากิน queen เราเนี่ย ถ้าดำรู้ทันนะ ไม่เอาบิชอปมากิน queen เรา แต่เอา knight มากิน knight เราแทนเนี่ย จะทำให้ knight ของฝ่ายดำเนี่ยปกป้องบิชอปดำอยู่นะทำให้ถ้าฝ่ายขาวเราเอา queen ไปกินบิชอปเขาแล้วเนี่ย ฝ่ายดำจะเอา knight มากิน queen เราได้ทำให้เราเสียเปรียบนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องเดินเบี้ยริมขึ้นไปไล่บิชอปเขาก่อน ทีนี้เรามาดูท่อนแยกอื่นที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ หลังจากที่เราเดินเบี้ยริมขึ้นไปไล่บิชอปเขาให้ไปอยู่ข้างกระดานแล้วเนี่ย ถ้าเราเอา knight ไปกินเบี้ยเขาเบี้ยดำนะ เอา knight ไปกินเบี้ยดำแล้วดำไม่เอาบิชอปมากิน queen เรา แต่ดำเดินเบี้ยหรือเดิน knight มากิน knight เรา ส่วนใหญ่ดำจะเดิน knight มากิน knight เราเพื่อโจมตีบิชอปขาวเราต่อนะ ดังนั้นดำจะไม่ค่อยเดินเบี้ยมากิน ดังนั้นท่อนแยกที่ดำเดินเบี้ยมากิน knight เราตรงนี้ผมจะไม่อ่านนะครับ ผมจะเอาแค่ท่อนแยกที่ดำเอา knight มากิน knight เราแบบนี้ ถ้าดำกินแบบนี้ให้เราเดิน queen ขาวขึ้นไปกินบิชอปดำแบบนี้เลยนะครับ และถ้าดำยังโลภมากเอา knight กินบิชอปเราต่อแบบนี้เนี่ย ให้เราเดิน queen ไปเช็คคิงดำคู่ต่อสู้แบบนี้เลยนะครับ และไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเดินคิงหนีหรือจะปิดเช็คด้วยวิธีใดก็ตามเนี่ย เราก็สามารถเอา queen ที่เราไปเช็คคิงดำเมื่อครู่กิน knight ดำของคู่ต่อสู้ได้ทำให้เราได้เปรียบตำแหน่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีตัวหมากเท่ากันก็ตาม